คุณไอพี่มาเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
วันนี้แม่ไม่มาเหรอ
คะ
แม่ไม่มาเหรอ
แม่กลับไปซักผ้า
ที่ขอนแก่น
ที่คอนโดสิ
อ๋อ
แหม
เออ ใช่หน้ามืดจริงด้วย
โอ้ยตายตายเมื่อเช้าไป
ลืม ลืมลุกว่าเขาสั่งลุก
ไปว่ายน้ำมา
ครับปิยะเหรอ
อะไรนะพระพระบรมรูปทรงม้า
ร้องไห้เอ้ยไม่ใช่
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อย รีบหอมาเลยอ่ะ
เจอคนขายของไหม
เอา
น่ากลัวไหม
ทำไมอ่ะ
เออชอบมาขายอะไรนะพวกเครื่องเส้นอ่ะ
ไม่ไม่น่ากลัว เป็นนั่งขายปกตินี่แหละ
เออ
ใช่
ตำรวจปลุกปกติไปกลางคืนนี่น่ากลัวมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
ตอนแรกว่าจะไปกลางคืน เข้ามากันเยอะยังคะ
ไปคนเดียวครับ
อ๋อ
แล้วกำลังไปเลี้ยวไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ มาเร็วอ่ะเมื่อคืนเป็นไงหนุกไหม
โน เพราะว่าเมื่อวานพี่บอลไม่ได้ไปเนาะ
เมื่อวานไม่ว่างอ่ะแต่พาแม่ไปหาหมอ ไม่รู้ด้วย
อ๋อเหรอคุณแม่แม่เป็นอะไรอะคะ
นัดน้องหกโมงตีสี่จะถึง
เป็นเหมือนหนูเลยครับ
เนี่ยเหรอจริงเหรอเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องไปกายภาพอาทิตย์ละสามวันอะไรเงี้ยไอ้ยอาทิตย์ละใช่อาทิตย์ละสามครั้งอะ
คะ
แล้วหนูไม่ไปกายภาพบ้างอ่ะ
ไปมอน
ยืนสอง
หึ
ไปมอนมาแล้ว
ฮัลโหล วัยรุ่นจริงๆ เดี๋ยวพี่เนท
มาคนเดียวเหรอ พี่ล่ะ อ๋อ
มาส่ง
อ๋อมาส่ง
จังหวัดเลยค่อยพี่ เข้าที่
อ๋อพี่
เข้าที่
ช่วยกันทำมาหากิน
ได้
นะหนึ่ง
เราเรียกให้คน
สอง โอเค
วันนี้น้องมันจะเผาได้จริง
ข้าวตรงนี้ หนึ่งสอง เดี๋ยวถ่ายเทียบเลย
เมื่อคืนนอนตอนเที่ยงคืน
ฮะ
เมื่อคืนนอนตอนเที่ยงคืน
โอ้คืนที่
สะดุ้งตื่นมาตีห้า
เมื่อคืนที่แฟนท้อง
มอน
ดึกเลยอะ
มาครบป่ะวันเนี้ย
ดึกเลยอะ
วันนี้ครบไหม
ครบ
ครบค่ะ
แล้วไปอัปบีต่อป่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ โอ้แต่ดึกเนาะดึกเนาะ ดึกมากเลยจริงๆค่ะ
ไปถึงอะไรไปดึกหรือเลิกดึก
เลิกดึกมาก
โอ้ยฉันไม่ก่อนตีห้าโอเคถ้าก่อน
โอ้
พี่พี่ต้องกลับไปทันใส่บาตรเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แน่นอน
แล้วไปด้วยกัน
แน่นอน
ไปด้วยกัน ได้ ไป ว่า
อะไรนะว่า
ไม่จริง